มื้ออื่นสิมาบ่น้อโยมแม่
โอ้ยอยากให้โยมแม่มาบ่จ้า
เออ
คร
คืนหัอดโยมแม่เถอะบ่
บ ขึ้นฮอดขึ้นฮอดขึ้นถึงตัว
อืม
อืมคือปากหวานแต่ละเณรเดี่ยว
โอ้ยก็ธรรมดาแล้วเนาะ
อัน ซ่องซ่องกับใส่หนาๆแน่บอกโยมแม่แน่อืม
หัวจนกัน
อยู่อยู่ดีๆก็อยากให้มาอีกมื้ออื่น โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้
อยากให้มาอีกครับ
ขึ้นหอนโยมแม่แห้ง
ขึ้นฮอดแท้บ่
ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
อืม
ถ้ามาบ่ได้ล่ะมื้ออื่นสิเป็นจังไดบ่
มืออื่นมาบ่ได้ก็สินั่งท่า
สินางท่า
โอ้ ย
มืออื่นมาบ่ได้ก็สินั่งท่ามือฮื้อ
มือ
อืม
คันมือฮื้อบ่มาอีกก็สินั่งท่ามืออื่นอีกไปเรื่อยๆ
โอ้ยเอาละเนาะ
มาเอา
จังใดเนาะบัดทีนี้
เอาเด้อไม่ออกครับ
แม่ออกคำแล้วเด้อบัดนี้เฮ็ด
อืม
แม่ออกคำตำเขาทรงเพลง
จังไดล่ะบัดนี้
เออ นั่น
เอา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 เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อโยมเด้อเดินทางโดยสวัสดิภาพบ่
จ้ะ ครับ
อ่าไปดีมาด
มีโงอันโงเฮีงโยมแม่ดีบ่
โง่เฮงดีแห้ง
ดีอยู่บ่งามบ่
งามครับ